ที่ศูนย์การค้ายูดีทาวน์รองศาสตราจารย์ดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุล ฉัตรรุ่งเรืองเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และโฆษกอว.เป็นประธานเปิดงาน Show and Share U2T ส่งต่อความสุขและรอยยิ้มสู่ชุมชน จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีการนำผลการดำเนินงานโครงการ U2T ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาจาก 135 ตำบล มาจัดแสดงซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานอย่างคับคั่ง รองศาสตราจารย์ดร.ดวงฤทธิ์กล่าวว่าปัจจุบันโครงการ U2T ได้จากงานบัณฑิตนักศึกษาและประชาชนได้สูงสุดกว่า 97.5% ลงไปทำงานกับชุมชนใน 3,000 ตำบลทั่วประเทศ ก่อให้เกิดเงินหมุนเวียนจากการจ้างงานมากกว่า 700 ล้านบาทตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2564 ถึงปัจจุบัน งบประมาณโครงการโดยรวมอยู่ที่ 10,629 ล้านบาท เบิกจ่ายไปแล้ว 7,283 ล้านบาท ที่สำคัญทำให้เกิดโครงการใหม่ประมาณ 20,000 กว่าโครงการ หรือประมาณ 10 โครงการต่อ 1 ตำบล เป็นโครงการที่ทำร่วมกับท้องถิ่นเกี่ยวกับ SME และ Startup และอีก20% เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของชุมชน เช่นการกำจัดขยะ การบำบัดน้ำเสีย และการปรับระบบสาธารณูปโภคในพื้นที่โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจ้างงานโครงการ U2T ใน 135 ตำบล ครอบคลุม 4 จังหวัดในอุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู และบึงกาฬ จ้างงานทั้งสิ้น 2,919 คน ถือเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการดำเนินการจ้างงานมากที่สุดในประเทศ ส่วนการจ้างงานโครงการ U2T ระยะที่ 2 จะมีการจ้างงาน 7.4 พันตำบลทั่วประเทศ และจะมีการจ้างงานกว่า 100,000 คน ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์
ท่านพอใจไหมฮะผลงานที่กระทรวงได้ดำเนินการนะฮะ
ผมถามน้องๆ U2T นะครับแล้วก็ถามพี่ๆอาจารย์ในทุกๆมหาลัยแทบทั่วประเทศแล้วเนี่ยเขาก็พอใจนะครับเพราะว่า ไม่ใช่แค่เราไปช่วยสร้างงานสร้างรายได้พัฒนาชุมชนนะแต่สิ่งที่ได้มามากกว่านั้นก็คือในชุมชนเรามีความสุขมากขึ้นนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่ารุ่นใหญ่กับวัยรุ่นได้มาทำงานร่วมกันนะครับอย่างที่เห็นวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย สินค้าผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มาจากเสน่ห์เดิมที่เขามีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าน้องๆนักศึกษาน้องๆ U2T นะครับก็พาอาจารย์นะครับไปช่วยกันร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่าพัฒนาการท่องเที่ยวในแต่ละตำบลนะครับเพราะว่าเราไม่จำกัดว่าเราต้องทำอะไรนะครับสิ่งที่สำคัญคือเสน่ห์สังคม เสน่ห์ของตำบลนั้นคืออะไรนะครับเราก็ไปร่วมกันพัฒนาครับ